ตายไป ตายแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เฮากับพาพี่น้องมาเบิ่งสวนบักแตงโมครับ <laughs> อันนี้หน่วยหน่อยมันครับ มื้อนี้อันสิมารับบักแตงโมเพิ่นมาขายนะครับ มื้อนี้สิมารับบักแตงโมเพิ่นมาขาย
ครับ อันนี้ฮะก็มาอยู่สวนเด้อครับพี่น้องพูนบุญอันรถหมองนั้นเขาเจ้ากำลังขนหมกโม่ขึ้นมาเด้อครับพี่น้อง
เพิ่นกำลังเก็บครับพี่น้อง
แต่วันนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งอันหมองเขาเจ้าปลูกนะครับ
นี่ละ สวนมันเป็นจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวอันพาพี่น้องมาเบิ่งสวนมันก่อนเพิ่นสิพาอันไปเลือกว่าสิเอาหน่วยใด
นะหมากไม่แต่หมากงามๆฮะ
พี่น้องหน่วยใหญ่ๆหน่วยนี่ เบิ่งพี่น้อง ยกขึ้นรถเลยได้บ่นี่ ไปเบิ่งหม่องเราเลือกบักแตงโมเลยนะครับพี่น้อง ไปเลย ครับพี่น้อง ตอนนี้อั่นพ่อกับแม่เพิ่นก็เลือกบักแตงโมอยู่ครับ ก็โยนให้กันจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าอั่นแตงโมส่วนมากเขาก็สิโยนจั่งซี้เนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง แม่เพิ่นกำลังปาดครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับพี่น้อง กองเต็มอยู่ นี่ล่ะเพิ่นเก็บขึ้นมาจากสวนเพิ่นก็สิมากองไว้จั่งซี้ล่ะ ก็สิแบบมีแม่ค้าจั่งซี้ครับ มารับซื้อเอาอยู่จากสวนเพิ่นเลยเดะครับ นี่ล่ะครับพี่น้อง เพิ่นเก็บมาเพิ่นก็สิมากองไว้จั่งซี้ล่ะครับ บัดนี้เราก็มาเลือกเอาว่าสิเอาหน่วยใด แบบเพิ่นให้เลือกตามสบายเลยนะครับ ก็สิมีแบบพ่อค้ามาย่างเลือกเอาคือกันครับ ก็แต่ละกองเพิ่นก็อาจจะขายฝั่งนี้กองนี้โลละ5 บาท 6 บาทจั่งซี้ครับ ก็แล้วแต่ความพอใจของเราเนาะครับว่าสิแบบเอากองใดแบบนี้ มักซุมใดแบบนี้ก็เลือกเอาครับพี่น้อง ก็เลือกจั่งซี้ล่ะครับ นี่ล่ะครับพี่น้อง เป็นกองที่เราเลือกไว้ครับ ก็สิท่าตาชั่งเพิ่นอยู่นะครับ ตาชั่งเพิ่นมีตาชั่งเดียวครับ ก็รอคิวอยู่ครับ เพิ่นชั่งให้แบบ คนที่มาก่อนน่ะครับ พู้นน่ะ นั่งซิมล่ะพี่น้อง <laughs> หวานเดะครับ ใจเพิ่นก็จะบ่ค่อยเต็มจักหน่อยครับ ก็บักโมอั่นตบมาแล้วนะครับ พวกเฒ่าแก่เพิ่นก็สิเอาแบบหน่วยดีดีไปแล้ว ก็จะเหลือแบบนี้ล่ะครับ นี่ล่ะครับพี่น้อง ตาชั่งมีตาชั่งเดียวครับ ตัวนี้เป็นของเฒ่าแก่เนาะครับ เฒ่าแก่เพิ่นก็จะมา เลือกเอาก่อนหมู่แบบนี้ครับ บัดนี้เหลือจากนี้แล้วก็เป็นพ่อค้านำบ้านจั่งซี้ครับ มารับเอาจั่งซี้ครับ นี่ล่ะ เพิ่นก็จะมา เลือกเอาก่อนหมู่ แบบนี้ล่ะครับพี่น้อง นี่ครับรถอีกคันหนึ่งเพิ่นก็กำลังสิถอยเข้ามา ตัวนี้เพิ่นฮอดแต่เก็บขึ้นมาจากสวนเดะนี่ครับ เพิ่นก็สิเอามาลงไว้ ครับ ตอนนี้เราก็กำลังเก็บขึ้นรถนะครับ เพิ่นก็จะมาเก็บซอยครับ เจ้าของสวนเพิ่นก็มาเก็บซอย เพิ่นก็จะมาเช็กตาชั่งเนาะครับ เช็กเข่งว่าได้จักเข่งแล้ว เข่งนี้เพิ่นก็ใส่ทีละ 60 โลเนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ผมก็ขอตัวไปเก็บบักโมซอยเพิ่นก่อนนะครับ เดี๋ยวฮอดเรือนก่อนพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เราก็เอาบักโมมาฮอดบ้านแล้วนะครับพี่น้อง
ครับ
เบิ่งมีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง
นี่มาฮอดเฮือนไหนแล้วครับพี่น้อง
เต็มรถเลย
เต็มรถแล้วครับพี่น้อง เด้อครับพี่น้อง เบิ่งพุ้น มันเป็นหน่วยใหญ่ๆ
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ครับพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งพุ้นนะ โอ้
ตัวนี้เฮารับเพิ่นมาโลละจักบาทฮะ
โลละ 5 บาทครับ
5 บาทบ่ กิโลละ 5 บาทครับพี่น้อง
5 บาท
ตัวนี้
ประมาณ 3
ตัวนี้ไปเอาอยู่สวนเลยครับ ไปเอาอยู่สวนหม่องเขาปลูกเลย หน่วยหนึ่งก็ประมาณ 4-5 โลนี่แหละครับ
พี่น้อง อันนี้สิประมาณ 5 โลเด้อครับพี่น้อง
ครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนแล้วครับ เพิ่งมาฮอดบางยานะครับพี่น้อง เฮาก็สิขนลงรถครับพี่น้อง ถ้าบ่ขนรถมันก็สิหนักแฮงโพด เตรียมไว้ไปขายพร้อมครับ เห็นบ่นี่ครับ คนโยน โยนก็คล่องละครับ แตกไปห้าหน่วย
สวัสดีจ้าพี่น้อง บาดนี้เฮาก็เอาบักโมมาฮอดบ้านแล้ว มีแต่หน่วยใหญ่ๆ สวัสดีจ้าพี่น้อง ซื้อบักโมก็มาฮอดบ้านแล้ว มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ซื้อมาโลละ 5 บาท อันนี้ก็คือขนลงจากรถ มื้อนี้มันค่ำแล้ว สิบ่ได้ขาย แล้วก็สิเอาไปลองผ่ากินดู สวัสดีจ้าพี่น้อง สิบักโมก็สิเอาซื้อมาแล้วก็สิมาปาดเบิ่ง กินให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิหวานสิแซ่บบ่ ปาดเบิ่งก่อน
หน่วยบักใหญ่พี่น้อง อยู่ทางนี้ก็หน่วยบักใหญ่
หน่วยใหญ่พี่น้อง
พุ้นน่ะ หน่วยบักใหญ่ โลละ 5 บาทเด้อ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง บักโมซื้อรับมาแล้ว บาดนี้ก็สิมาปาดให้พี่น้องเบิ่งว่า กินเบิ่งว่ามันสิหวานบ่
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ครับพี่น้อง
หน่วยใหญ่ๆ อะ ปาดลองเบิ่งกัน
พี่น้องเบิ่ง พูน
5 โลครับพี่น้อง
เป็นมัน 5 โลกว่า
ปาดลองเบิ่ง เอ้า
แดงบ่แม่
แดงอยู่แต่ว่าใจมันเนี่ย สวัสดีค่ะพี่น้อง ซื้อบักโม่มาแล้วกะสิมาปาดให้พี่น้อง ลองเบิ่งกินลองเบิ่งว่ามันสิหวานบ่ ซิมเบิ่งก่อน
หน่วยใหญ่ๆ เลยครับพี่น้องซื้อมาพุ่นนะครับ
ปาด
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง รับมาโลละ 5 บาทเด้ครับพี่น้อง กะแล้วแต่เฮาสิไปขายเท่าใด
ต้องไปรับจากสวนนะครับพี่น้อง มันจะได้โล
ต้องไปรับจากสวนเพิ่นนะครับ
มาเบิ่งกันครับ
อู้
แดง
แดงๆ
แดงๆ ครับพี่น้อง
ครับ
แดงอยู่
แต่ว่าก็มาซิมเบิ่งนะครับ ว่ามันสิหวานบ่ แต่ว่าความแดงก็ให้ผ่านเนาะ ความแดงก็
แดงดี
นะครับพี่น้อง จะมาซิมเบิ่งนะครับ
ตัวนี้อันเฒ่าแก่เพิ่นก็ได้แบบ เพิ่นก็มาเอาไปแล้วจั่งซี้ครับ แบบเหลือ เหลือจั่งซี้ เฮาก็ไปเอามาจั่งซี้ครับ มันก็ได้โลอันบ่ค่อยแพง ถ้าเจ้ามากินก็หวานอยู่เด้ครับ อยู่สวนก็ได้ซิมมาอยู่ หวานบ่
หวาน
หวานครับพี่น้อง หวานแล้วก็กรอบนำครับพี่น้อง
บ่ค่อยงามปานใด
หวานนะ
แซ่บหวาน
บักโม่อันพันธุ์หยังก่อนนี่นะแม่
สัญญา
พันธุ์สัญญา
สัญญาบ่
เพิ่งอันแดงดีแล้วก็
พันธุ์สัญญา
หวานกรอบนำครับพี่น้อง
แดงดี
แดงดีพี่น้อง
ก็หวานดี
ผู้ใดอยากกินกับพันธุ์สัญญาเด้อครับพี่น้อง นี่เป็นหน่วยลายๆ จังซี่ครับเนี่ย นี่
ถ้าอันไปซื้อบักโม่
ลายๆ เขียว
เอิ้นง่ายๆ ก็ว่าพันธุ์เสียพันธุ์เขาเอิ้น
อีกชื่อหนึ่งกับพันธุ์เสียพันธุ์เด้อครับพี่น้อง
พันธุ์เสียพันธุ์ ถ้าพี่น้องไปอันร้านบักโม่ก็ลองถามเพิ่นเบิ่งว่ามีพันธุ์สัญญาบ่
นะครับ
ถ้าอันผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาซื้ออยู่เฮือนก็ขายเด้อจ้า แล้วก็ทางออกอำเภอบ้านม่วงเราเจริญ ตรงข้ามกับต้นยางใหญ่เด้อจ้า มีต้นยางใหญ่อยู่ ออกจากมาทาง ไปทางอำเภอบ้านม่วงกะอยู่ซ้ายมือเด้อจ้า
มาอุดหนุนได้เด้อครับ
ได้ครับพี่น้อง
แล้วก็สิเอาไปขาย
งานการันตีทั้งหวานแล้วก็กรอบนะครับพี่น้องเนาะ
ขายอยู่หน้า ธ.ก.ส. ก็ขาย
นะครับ มื้อนี้เฮาก็
หวานแซ่บ แต่หมาก็กินเนาะจ้า แซ่บ หมาก็กิน
เฮาก็ไปรับซื้อมานะครับพี่น้อง แล้วก็การันตีว่ามันก็หวานกรอบอีหลีครับพี่น้อง อันนี้ แล้วก็อัน
พันธุ์เสียพันธุ์
แม่นครับ ฝากพี่น้องอันเป็นกำลังใจกดติดตามด้วยนะครับพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยนะครับ ที่ว่าอันก็สิบ่พลาดว่าคลิปหน้าเฮาสิเฮ็ดหยังนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับ
สวัสดีจ้า
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ